กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะครับคลิปสอนเล่น The Sims 2 EP 3 ได้เวลามาจุติแล้วนะครับผมห่างหายกันไปตั้ง 10 เดือนบีมลองไปดู EP 2 ที่ทำไว้โอ้โหอย่างนานเลยนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 นะครับตามไปดูได้ก็เดี๋ยวเราจะแปะ playlist ไว้ให้แล้วกันนะจ๊ะสำหรับ EP นี้จะเป็น EP สร้างบ้านนะครับผมก็เริ่มมาเลยเราอยู่ในเมืองใช่ไหมอันนี้คือเมืองสร้างบ้านของเรานะครับให้ทุกคนมาที่นี่ครับพื้นที่และบ้านเรือน นะครับผมคลิกเข้ามาแบบนี้มันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้มานะครับผมก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราสามารถเอาบ้านเอาห้างอะไรเนี่ยมาวางได้แต่ว่าเราจะสร้างบ้านเราเองเราต้องมาที่นี่ครับพื้นที่ว่างเปล่านั่นเองนะฮะจะมีพื้นที่ว่างเปล่าให้เลือกสรรมากมายหลายขนาดเช่นเดียวกัน นะครับเริ่มจากพื้นที่ขนาดเล็กสุด3x1หรือว่าพื้นที่ใหญ่สุด 5x6 นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลือกเอาตามใจชอบนะฮะถ้าเกิดว่าเมืองของเพื่อนๆนั้นติดทะเลใช่ไหมมาเลือกตรงนี้ได้ครับพื้นที่ชายหาดนะฮะแล้วก็สามารถ นำพื้นที่ชายหาดนะครับผมไปวางติดกับทะเลได้นะครับเมืองนี้ไม่มีทะเลแฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเลือกพื้นที่นะครับอันนี้ละกันพื้นที่ขนาดเล็กในการสร้างบ้านนะครับ เราจะเลือกแล้วก็มาวางไว้ที่ติดถนนให้มันเกิดพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะครับผมก็สามารถวางได้เลยประเภทพื้นที่นะครับสำหรับที่อยู่อาศัยก็คือเราจะสร้างบ้านกันใน EP นี้เนาะนะครับผมก็มาตั้งชื่อพื้นที่กันเลยแล้วกันนะครับก็เป็นสร้าง บ้าน นะโอเคครับเมื่อเรา ได้ชื่อที่อยากได้แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับเราก็จะได้พื้นที่นี้มาเขาจะขึ้นว่าสำหรับขาย 1,600 ถ้าเกิดเราให้น้องซิมเนี่ยมาซื้อพื้นที่ว่างเปล่าก็จะราคา 1,600 เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านเสร็จสับปุ๊บมันก็จะเป็นมูลค่าของบ้านนะครับอาจจะ 30,000 40,000 เป็นแสนเป็นล้านก็แล้วแต่ทุกคนจะสร้างบ้านนะครับโอเคเราจะเข้าไปในพื้นที่นี้เพื่อไปสร้างบ้านกันนะครับตอนนี้บีมก็ได้เข้ามาพื้นที่นี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำตามสิ่งที่เรากำลังจะสอนในคลิปนี้ก็ได้เลยนะฮะมาที่โหมดสร้างกันก่อนนะครับทุกคนจะเห็นว่าพื้นมันตะปุ่มตะป่ำนะฮะให้มานี่เลยครับเครื่องมือพื้นดินนะจ๊ะมาเลือกปรับพื้นให้ราบเรียบนะครับกดไปเลยตึกนึงแล้วก็กดใช่เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะเรียบแบบนี้ขึ้นมาแล้วโอเคเราจะมาดูในโหมดสร้างกันทุกอย่างเลยละกันนะครับผมเริ่มจากอันแรกเลยเครื่องมือทำผนังนะครับเครื่องมือทำผนังจะมีให้เลือก4แบบด้วยกันจะมีแบบปกติเห็นไหมก็สร้างบ้านตามใจชอบนะครับจะเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรก็ทำตามกันได้เลยนะครับลองเล่นกันดูนะจ๊ะอันนี้จะเป็นผนังแบบ ทะแยงมุมเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันทะแยงแบบนี้นะทะแยงทะแยงนะบีมไม่ค่อยได้ใช้นี้สักเท่าไหร่นะครับก็ข้ามไปบีมจะใช้บ่อยก็คือตัวนี้ครับอุปกรณ์สร้างห้องนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมให้เราเลยเห็นไหมอันนี้อันสุดท้ายนะครับผมอันที่4เป็นแปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยมอย่างนี้อย่างนี้ นะครับเผื่ออยากจะทำเป็นแบบหอคอยอะไรก็ว่าไปนะครับผมต่อไปจะเป็นผนังขนาด1นะครับผมส่วน2นะฮะเศษ1ส่วน2ก็จะเป็นแบบครึ่งๆนะครับผนังครึ่งเห็นไหมมีให้เลือกสรรมากมายอยากตกแต่งบ้านสไตล์ไหน ใช้ได้นะครับหรือจะเอาเป็นแบ่งห้องกั้นห้องได้นะครับเลือกสรร ความสวยงามแบบนี้กันได้เลยนะครับผมต่อไปจะเป็นของในส่วนประตูและหน้าต่างนะครับเรายังไม่สามารถวางให้ดูได้ฉะนั้นเราจะมาสร้างบ้านให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับกับการใช้ผนังนี้นะครับบีมจะใช้ในส่วนของนี่เลยเห็นไหม บ้านแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวใช้ผนังครึ่งให้ดูด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นแนวนี้ นี่เห็นไหมเดี๋ยวสร้างแบบนี้ครับปุ๊บ แบบนี้นะครับผม บ้าน2ชั้นแล้วกันเนาะ2ชั้นแล้วกัน แบบง่ายๆนะครับสร้าง โอเคไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับประมาณนี้นะฮะมาต่อไปจะเป็นในส่วนของประตูและหน้าต่างนะครับทุกคน มาเลือกประตูมันจะมีหลายแบบนะทุกคนก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับจะชอบแบบไหน2บาน1บานก็ว่าไปถ้าบ้านหลังนี้จะเหมาะกับแบบประตู2ช่อง2บาน นะครับหรือเป็นบานเดียวแบบ2ช่องแบบนี้ก็ได้นะครับก็วางไปเลือกสรรตามใจชอบเนาะต่อไปหน้าต่างชั้นเดียวนะครับเราก็จะเลือก ให้มันเหมาะกับตัวบ้านสไตล์ใดๆของเพื่อนๆที่ชอบนะครับก็นี่เลย บีมจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ก็กดได้นะครับหรือจะเลือกอันที่ถูกใจก่อนค่อยวางนะครับ งั้นเราจะเอาในอันนี้แล้วกัน อันนี้2อันอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็ตกแต่งวางไปได้เลยนะครับไม่ยากนะครับก็วางไป วางตามนี้ไปเห็นไหมนี่ ตามใจชอบนะครับผมออกแบบกันเองเลยนะฮะบีมก็ไม่มีแบบนะบางทีก็ด้นสดในการสร้างบ้านนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ประตูหลายชั้นจะเป็นประตูที่เหมาะสำหรับ เดี๋ยวเราสร้างให้ดูนะครับมันจะเป็น สมมตินะผมสร้างแบบนี้ปุ๊บไอประตู2ชั้นหลายชั้นเนี่ยจะเหมาะกับพื้นที่แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองติดให้ดูเห็นปะ สมมุติจะสร้างห้างสร้างอะไรเนาะมันจะเป็นแบบ2ชั้นน่ะเห็นปะประตูติดได้เนาะแต่บีมไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้เป็นหน้าต่างหลายชั้นก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ นี่สร้างติดได้นะครับผมเห็นไหม เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคส่วนอันสุดท้ายนี่คือซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูก็จะเป็นในส่วนของโค้งซุ้มน่ะไม่มีประตูนะครับคือแบบเป็นเจาะช่อง นะครับผ่านกำแพงมาเลยแบบนี้นะครับนี่ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับเราลองเอาอันนี้แล้วกันนะครับแต่ยุงเข้าดิเนาะมา เราจะไปกันต่อที่พื้นและเพดานนะครับ พื้นก็เลือกตามได้เลยนะครับมีแบบหินแบบไม้แบบกระเบื้องนะครับแล้วก็อิฐมีพรมอาบน้ำมันและคอนกรีตแล้วก็เบตเตอร์เลตทั่วไปนะครับ บ้านบีมจะชอบใช้ในโซนของรูปแบบพื้นไม้นะครับก็จะเลือกสรรมันมีเยอะมากเลยทุกคนนะ เราจะไม่ลงลึกทีละอันนะครับมันจะนานไปเพื่อนๆก็ลองกดไปเล่นดูนะครับ เราก็จะบอกพวกรูปแบบนะครับถ้าห้องน้ำเราก็จะใช้กระเบื้องถูกไหม แบบหินเราก็อาจจะใช้นอกบ้านอย่างเช่นตรงนี้ นะครับ ใช้แบบนี้แล้วกันเห็นปะ นอกบ้านเห็นไหมตรงนี้เนาะ โอเคครับผมเราก็จะมา นี่อย่างนี้เราก็จะได้พื้นบ้านแล้วครับผมแต่บีมยังสร้างหน้าต่างไม่เสร็จ ก็คือตรงนี้นั่นเอง โซนนี้ โอเคข้างหลังนี้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บ ต่อไปนะครับไปกันต่อก็คือสิ่งติดผนังก็คือทาสีบ้าน นั่นเองนะครับผมเลือกสรรตามใจชอบเลยมีรูปแบบอิฐ หิน แผ่นรองคอนกรีตทาสี วอลเปเปอร์กระเบื้อง และบุผนังและเบ็ดเตล็ดนะครับสุดท้าย ตามใจชอบได้เลยนะครับอยากจะได้บ้านสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่ จัดการกันได้เลยนะครับเลือกสรรมันมีเยอะนะฮะ นี่ครับสีชมพูก็มี นะครับเลือกได้เลยส่วนมากบิมจะสร้างบ้านที่เป็นแบบสีดำไม่ก็ขาวนะครับ หรือไม่ถ้าอยากจะสร้างตามธีมญี่ปุ่นใช่ไหมอาจจะเป็นแนวนี้ แนวหินไหมบ้านเราอะไรก็ตามแต่เป็นอิฐอย่างนี้ก็ได้นะครับลองดูอ่ะแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นอิฐแบบนี้นะครับ สวยไหมนะครับก็เลือกสรรตามใจชอบเนาะ ส่วนในบ้านใช่ไหม ข้างนอกเป็นอิฐแล้วข้างในเอาเป็นอิฐด้วยก็ได้เป็นอิฐขาวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทรงอิฐทรงหินอะไรตามใจชอบนะครับอาจจะไม่ตรงตรีมตามพื้นไม้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นพื้นหินนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นคลิปสอนสร้างบ้านให้ดูแล้วกันต่อไปจะเป็นในโซนของบันได นะครับเลือกสรรตามใจชอบเลยจะเป็นบันไดจิ๋วบันไดเชื่อมต่อคือบันไดเล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถ ทำชั้นใต้ดินลงไปได้นะครับโดยการใช้บันไดกดลงไปก็ได้นะเห็นปะ เนี่ย หรือว่าบ้านที่ใช้ ฐานนะครับแบบนี้ อ่ะเราลืมมาสอนโซนนี้นะครับเป็นฐาน นะครับสมมุตินี่เห็นไหมส่วนฐานอันนี้จะเป็นการที่เราสามารถเอาฐานอะวางในฐานได้อีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มชั้นมาอย่างนี้นะครับก็คือบันไดไอ้บันไดเชื่อมเนี้ยเหมาะสำหรับบ้านที่แบบทำพื้นเข้าไปเผื่อน้ำท่วมนะครับเห็นปะก็วางลงได้เลยนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ยากเนาะในการสร้างแบบนี้ผมว่าเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆที่แบบว่า ไม่เคยเล่น The Sims 2 มาก่อนก็ไม่ยากนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมสอน ราวบันไดทุกคนอ่ะราวบันไดอยู่นี่นะราวบันไดใช้กับบันไดเชื่อมแบบนี้เนาะก็วางได้เลยนะครับเขาจะลิงก์นะครับเป็นราวยี่ห้อเดียวกับบันไดเองเนาะโอเคมาดูบันไดยาวเราก่อนบันไดขึ้นชั้น2เราเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมทาสีตรงนี้ปะ บันไดนะครับบันได ก็เลือกสรรตามใจชอบได้เลยครับนี่เห็นไหม เอาให้มันขึ้นชั้น2ให้เราได้เนี่ยหรือจะเป็นบันไดวนนะครับนี่บันไดวนก็มีนะ เดี๋ยวต้องหาที่แบบทางขึ้นให้ถูกนะครับนี่ใช้บันไดวนได้แต่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะเหมาะกับบันไดอย่างนี้เนาะบันไดปกตินะครับผมหาที่วางได้แล้วนี่ก็จะมันวางตรงนี้เลยนะครับเพื่อเชื่อมขึ้นไปบนชั้น2นะครับก็ปกติเนาะเพื่อนๆน่าจะทำได้อยู่แล้วอันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับถ้าเกิดว่าอยากมีรถ นะครับในบ้านของเราก็เลือกสรรนะครับลงรถได้เลยนะฮะ นี่ ก็วางไปได้เลยเดี๋ยวผมวางหน้าบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างเป็นโรงรถในบ้านอ่ะคุณต้องใช้อันนี้ครับอันนี้คือต่อเติมใช่ไหมเขาบอกว่าเป็น driveway ส่วนต่อเติมก็เป็นโรงรถต่อเติมนะครับซึ่งบ้านเรานี่เล็กไม่สามารถต่อเติมได้ถ้าเกิดต่อเติมใช่ไหมเดี๋ยวผมวางให้ดูแต่ว่าวางไม่ได้หรอกเนี่ยครับก็มาต่อได้เลยนะครับเรื่องโรงจอดรถเดี๋ยวเราทำคลิปแยกแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราสอนทำโรงรถนั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดเรามีโรงรถอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอารถนะครับ มาวางได้เลย นะครับเห็นไหม นี่เป็น mod ของเรานะครับก็วางรถได้สักคันหนึ่งนะจ๊ะกับโหมดสร้างกันต่อก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโรงรถอันนี้จะมีในส่วนของนี่ครับลานจอดฮอนะอันนี้มีใส่สูตร Move Object นะครับเลยสามารถเอามาวางได้นะครับลานจอดฮอใช่ไหมแล้วก็เอาฮอมาวางได้นะครับเดี๋ยววางให้ดูกันนะครับฮอเห็นไหมก็จะวางได้นะครับถ้าเกิดบ้านใครกว้างๆเนาะมีลานจอดฮอให้นะครับผมโอเคประมาณนี้อันนี้ก็เป็นประตูของโรงรถเนาะ เดี๋ยวเราทำคลิปแยกครับที่เราบอกไปนะประตูโรงรถโอเคครับต่อไปเป็นฐานรองและพื้นเราบอกไปแล้วนะครับเผื่ออยากสร้างบ้าน นะครับบนฐานรองนะจ๊ะนี่ ก็เอาผนังนะครับมาวางอย่างนี้ได้เลย เนาะ แล้วเราก็ทำแบบทางขึ้นให้หน่อยทางเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ นะครับก็เชื่อมกับตรงบันไดเช่นเดียวกันนะครับย้อนมาบันไดนิดนึงเห็นไหม แล้วก็ทำประตูเข้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับใครอยากสร้างบ้านพื้น นะครับ ขึ้นยกอย่างนี้นะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของพื้นดิน จะมีการเราสามารถเพิ่มนะครับผมยกพื้นดิน ขึ้นมาได้นะครับในกรณีนี้ที่บีมจะใช้เลยก็คือการ สร้างบ้านให้สูงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับมาที่ฐานรองอีกรอบหนึ่งเลือกอันนี้นะครับอันแรกนะครับแล้วก็มา ปักตรงนี้แหลมๆเห็นไหมถ้าเกิดมันมีสีเขียวปุ๊บสร้างได้ทุกคนจะยกพื้นได้นะครับเห็นไหม ยกพื้นได้เห็นปะ แล้วก็อยากจะขึ้นบนนี้ใช่ไหมครับมาย้อนมาที่บันไดกันอีกแล้ว บันไดกันอีกแล้ว นะครับผมก็เอาบันไดเนี่ย มากดวางได้เลยเห็นไหม ก็สามารถมีบันไดขึ้นไปข้างบนนี้ได้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันเอานะครับสร้างบ้านได้เหมือนกันนะ แล้วก็สร้างอะไรต่อมีอะไรบนนี้ได้นะครับมันจะเป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมานี่คือแบบกันน้ำท่วมได้ดีเลยล่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นยกหรือว่าอยากจะทำภูเขาหลังบ้านแม่น้ำบ่อน้ำอะไรเนี่ยก็ใช้ นะครับผมคำสั่งอันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นปรับระดับพื้นอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้เราใช้นี้เนาะเมื่อกี้เราใช้อันนี้ ยกระดับนะครับก็จะเลือกขนาดได้นี่เห็นปะยกระดับได้ตามใจชอบนะครับอยากให้บ้านเราขึ้นสูงประมาณไหนทับภูเขาในบ้านอะไรประมาณนั้น อันนี้จะเป็นลดระดับพื้นสมมุติเรา ยกระดับมาใช่ไหมอันนี้เหมือนกันย้อนมาอันแรกย้อนมาอันแรก <laughs> ปรับระดับพื้นนะครับให้มันเรียบเนี่ยเราก็กดคลิกซ้ายแล้วก็วางไปนะครับอยากให้เรียบเห็นไหมก็เรียบแล้ว นะครับผม ต่อไปอันนี้คือตัวลดระดับพื้นนะครับก็จะลดเห็นไหมเมื่อกี้เราเพิ่มใช่ไหมอันนี้ลดนะครับเนี่ยแต่มันก็จะไม่เรียบนะครับ ส่วนอันนี้อันสุดท้ายจะเป็น ปรับพื้นเรียบนะครับปรับพื้นเรียบเห็นไหมกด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 ให้พื้นมันเรียบนะครับเรียบเรียบแต่ที่บีมชอบใช้เลยเหมือนตอนต้นคลิปนะครับคืออันนี้ปรับให้ราบเรียบเลยทีเดียว เรียบหมดเลยนะครับใช้อันนี้ดีกว่าเนาะ นะครับผมต่อไปจะเป็นชนิดพื้นดินนะครับเราสามารถเลือกขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ได้คือ พ่นสีหญ้านั่นเองนะครับเลือกตามใจชอบเลย อยากได้บ้านพื้นทราย พื้นหญ้านะครับนี่เห็นไหมแล้วก็พ่นได้เลยนะครับพ่นได้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวต่อไปนะครับผมเป็นหมวดน้ำนั่นเองนะครับเป็นการสร้างบ่อน้ำตกปลานะครับนี่เห็นไหมขนาดใหญ่ก็จะใหญ่มากเลยขนาดกลางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถให้น้องซิมเราตกปลาได้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะสอนในช่วงของหมวดซื้อนะครับผมหมวดซื้อก็สามารถมีน้ำพุมาไว้ตรงนี้ได้นะจ๊ะโอเคต่อไปจะเป็นในโซนของตกแต่งสวนนั่นเองนะครับ ก็คือปกติเลยนะครับเป็นต้นไม้นะอยากสร้างอยากเพิ่มอะไร นะครับตกแต่งภายหลังบ้านนอกบ้านอย่างนี้นะครับต้นไม้วางไว้ได้เลยนะครับสวนอะไรต่างๆเนาะตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหมวางได้เลยนะครับต่อไปดอกไม้นะครับจะเป็นพวกพุ่มไม้เล็กๆปะ นะครับก็เลือกสรรวางกันได้เลยเห็นไหม นี่ครับวางไปเลยตกแต่งสวนหย่อมหน้าบ้านของท่านเองนะครับเลือกสรรตามใจชอบนะครับตรงนี้ต่อไปเป็นการทำสวนนะครับทำสวนจะต้องมีดินเกษตรนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาดินปักไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บเห็นไหมดินเกษตรจิ๋วๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสปริงเกอร์นะครับสเปรย์พรมหญ้านั่นเองเราจะใช้อันนี้ปะ อันนี้มันแบบสำหรับอันใหญ่เนาะเกษตรเราแค่นี้ก็พอดีปะนี่ใช้แค่นี้นะครับสปริงเกอร์จะได้ไม่ต้องมารดน้ำบ่อยๆอันนี้เป็นถังอุปกรณ์เสกปุ๋ยนะครับเราสามารถนำขยะหรือว่า หนังสือพิมพ์เน่าๆอ่ะมาทำเป็นปุ๋ยหมักเราได้นะครับเราก็ใช้ปุ๋ยในการ มาเทลงพื้นดินนะ ให้มันแบบ โตไวนะครับผลผลิตของเราอันนี้เป็นบ้านของแมลงเต่าทองนะ บ้านแมลงเต่าทองช่วยทำให้สวนเรานั้นเปล่งปลั่งมากขึ้น <laughs> ทำให้สวนเรามันไอเนี่ยเนาะไม่มีพวกวัชพืชอะไรอย่างงี้ป่ะ ต้นมะนาวทิพย์ ต้นแอปเปิลทิพย์ ต้นส้มทิพย์นะครับผม ปลูกได้เช่นเดียวกันเราสามารถได้รับ นะครับผมส้มแอปเปิลมะนาวได้จากต้นนี้นะครับ ปลูกผลผลิตแล้วก็รอมันโตนะก็มาเก็บได้ขายได้หรือว่าเก็บไปทำน้ำผลไม้ได้เช่นเดียวกัน นะครับผมสำหรับโซนอันนี้คือเรือนกระจกนะครับสมมุติ เราไม่อยากให้มันอยู่กลางแจ้ง นะครับผมเราก็จะทำให้ นะครับสวนเราเป็นเรือนกระจกนะครับอย่าลืมนี่ครับมันมีประตูนะประตูอยู่นี่นะครับ ประตูเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ออกสัก หนึ่งอันนะครับเพื่อติด ประตูแบบนี้นะครับเลือกสีตามใจชอบได้เลย นะครับผนังสีขาวหลังคาสีเขียวโอเคต่อไปเราต้องมีอันนี้ด้วยนะครับในการเราจะปลูกนะครับพืชในเรือนกระจกนะครับก็คือแสงไฟ UV ป่ะตะเกียงสวนอบอุ่นนะครับเราก็ จะ ติดไว้เลยนะครับตรงนี้ก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่านี้ครับแล้วก็สามารถปลูก พืชปลูกผักได้นะครับในเรือนกระจกนี้นั่นเองนะครับอันสุดท้ายนี่จะเป็นพุ่มไม้ทุกคนนะตกแต่งเหมือนกันครับโซนตกแต่งไม่น่าลงลึกอะไรเยอะนะครับทุกคนก็ ทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ยากนะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีพวก นี่ครับ ทานตะวันนะ ผมก็ชอบใช้อยู่เหมือนกันเนี่ยก็มีพุ่มไม้เล็กๆนะตกแต่งไปตามใจชอบเลยนะครับนี่ตามใจชอบตามใจชอบนะครับผม และต่อไปจะเป็นในโซนของหลังคาบ้านนะครับเลือกสรรได้ตามใจชอบชนิดหลังคาเลือกหลังคาอันนี้คือเราวาดหลังคาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงนี้ หรือจะเป็นทรงนี้ นะครับผมนี่เห็นไหม มีให้เลือกเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ ปึ๊บนี่แบบนี้สวยมากนะครับผมแล้วก็หน้าต่างหลังคาเหมือนอันนี้จะเป็นเอามาวางไว้แบบเนี้ยบ้านฝรั่งเขาจะมีตรงนี้อยู่นะครับผมบี้ไม่ค่อยได้ใช้นะตรงนี้ ต่อไปเป็นรูปแบบหลังคานะครับเลือกสีสันได้เห็นไหม หลังคาบ้านเราเหมือนแนวจีนเลยเฮ้ยสวยดีครับสวยดีเห็นไหมเลือกสีได้ปกติบีมก็ใช้อันเดิมอะหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นหน่อยอะประมาณนี้ได้อะ นี่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วกันอะเหมือนจีนๆต่อไปเป็นหลังคาอัตโนมัตินะครับก็คือเราสามารถเลือกสรรได้เห็นไหมเขาก็จะทำหลังคาอัตโนมัติให้เรา เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับเลือกสรรได้เลย ตามรูปทรงบ้านเรานะครับนี่แต่ว่าเราไม่เอาเราจะเอาหลังคาจีนเราที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ กลับอีกกลับอีกปึ๊บโอเค ถ้าเกิดว่าอันนี้คือการรื้อหลังคาออกนะเห็นปะรื้อออกได้เห็นปะปึ๊บอ่ะ หรือว่าจะเอาเป็นหลังคากระเบื้องอัตโนมัติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมาะสำหรับบ้านโมเดิร์นนะครับแต่เราไม่เอา เนาะโอเคต่อไปมุมของหลังคานะครับทุกคนเราสามารถเลือกองศาได้นะอันนี้ให้มันสูง นะครับให้มันต่ำตามใจชอบนะครับส่วนมากเราก็ใช้ประมาณเดิมแหละ50 40นะครับเลือกองศาตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมสวยงามเนาะโอเคต่อไปเป็นส่วนของสถาปัตยกรรมนะครับสามารถตกแต่ง แบบอันนี้คือพวกท่อเนี่ยเราประดับบ้านใช่ไหมเราก็มาติดข้างบ้านอย่างเงี้ยให้มันแบบดูสมจริงเห็นไหมตามใจชอบได้เลยนะครับหรือแบบนี้นี่ลงเป็นท่อ อาจจะเป็นเนี่ยเห็นไหมต่อท่อกันได้ขึ้นไปนะครับอุตสาหกรรมต่างๆอันนี้คือท่อแอร์ท่ออะไรเนาะแต่บีไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวใน อนาคตอาจจะต้องใช้บ้างแหละมันทำให้บ้านดูสวยดูเต็มเนาะเนี่ยเอาไปสร้างพื้นที่ส่วนกลางอะไรได้นะครับอันนี้เหมือนวางอยู่ข้างบนไอ้นี่เลยอ่ะจั่วหลังคาปะ แต่ทำไมมันไอ้นี่แปลกๆวะ เนาะเนี่ยเหมือนสร้างเหมือนเห็นในหมู่บ้านทากิมิสึนะพวกเนี้ย นะครับผมนี่อาจจะเป็นจั่วอะไรข้างบนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับบีไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้นะครับนี่ไงช่องแอร์ช่องแอร์ ช่องแอร์ใช่ปะไม่ใช่ช่องแอร์ดิช่องระบายอะไรต่างๆนะครับโอเคต่อไปอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเบ็ดเตล็ดนะครับอันแรกเลยจะเป็นเสานะครับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างเป็นแบบ เสาเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเนาะสมมุติผมอยากจะสร้างเนี่ยหลังคาให้ลงรถเราเนี่ยเราก็จะปักเสาไว้นะครับเลือกเสาได้นะมันมีหลายเสานะทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาเสาเดียวกับบีมนะครับเนี่ยเลือกเสาตามใจชอบหรูๆหลาๆเนี่ย เลือกกันได้เลยนะครับโอ้โหนี่หรูจัดต้องเป็นโรงแรมนะอันนั้นนะครับเราก็จะทำการมาที่หลังคานะครับทุกคน มาที่ชนิดหลังคาแล้วก็เลือกอันที่ชอบนะบีมเอานี้แล้วกันนะครับแล้วก็ วาดทุกคนจะเห็นตรงอันนี้ใช่ปะพื้นเนี่ยตรงเสาสี่เสามันเชื่อมกันอยู่นะ มันเหมือนเชื่อมแต่มันก็ไม่เชื่อมแต่จริงๆมันก็สามารถวาง หลังคาได้แบบนี้นะครับวาดไปเลยเห็นไหม ไม่ยากนะครับ replay ดูได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเลือกชนิดหลังคาใหม่ๆ แบบไม่ใหม่หรอกแต่แบบก็แบบอื่นนะครับเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหม นี่ แต่ว่าหลังคาโรงรถมันสูงไปใช่ไหมมันบังบ้านเราเราก็เลือกนะครับลดองศาเหลือสัก15นะครับเห็นไหม ก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ เราก็จะมีหลังคาโรงรถได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ คุณประโยชน์ของเสานะครับหรือจะสร้างบ้านแล้วแบบว่าเราจะต่อระเบียงอะนะก็เอาเสามาตั้งหน้าบ้านได้แล้วก็ทำระเบียงเพิ่มนะพูดถึงระเบียงเดี๋ยวเราจะเอา นี่ครับเอาพื้นวางนี้หน่อยนี่ครับไม่ยากนะไม่ยาก อ่ะต่อไปจะเป็นในโซนของเสาหลายชั้นเช่นเดียวกันนะครับเสานี้มันสูงไงเสาหลายชั้นอะ เห็นไหม มันก็เหมือนเสาจิ๋วแหละนะครับ ทำบ้านยกสูงไม่ใช่ทำบ้านหลังคาสูงทำบ้านแบบหลายชั้นนะนะครับใช้เสานี้ช่วยได้ นะครับผมต่อไปเป็นการเชื่อมต่อเสาสำหรับซุ้มโค้งนั่นเองสมมุติ โอ้โหพื้นที่บ้านจิ๋วไปนิดนึงเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับซุ้มโค้งอย่างนี้ใช่ไหม บ้านเรามีงาน ต่างๆนี่ทำซุ้มโค้งอย่างนี้ได้เห็นไหมมันจะเชื่อมกันเห็นไหมงานตรงงานแต่งนะครับทุกคนก็เลือกเอาสมมุติเอานี้อันนี้มันเชื่อมกันไหมเห็นไหมสถาปัตยกรรม นะครับ อันนี้แบบไหนเนี่ย เสาเชื่อมโค้งฮาร์ดฟอร์ดนี่ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหม ปึ๊บอันนี้มองเลยงานตรงงานแต่งนะครับมีดอกไม้ข้างบนนะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามมากนะครับซุ้มโค้งต่างๆบีมก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกอะเดี๋ยวหลังๆต้องใช้บ้างละ สวยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ไม่ค่อยได้ใช้ สวยมากสวยมากนี่อันนี้สวยดี นะครับผมประมาณนี้ต่อไปผ้าใบกันแดดนะครับเป็นเหมือนเต็นท์พูดง่าย เต็นท์จริงๆถ้าเกิดเราไม่ทำหลังคาโรงรถเราก็ใช้ไอ้เต็นท์เนี่ย ตีคุมได้นะครับตีคุมหลังคาได้สมมุติตรงนี้มันร้อนใช่ไหมนี่เราก็สร้างเต็นท์อาจจะมีโต๊ะกินข้าวใต้เต็นท์นะครับเลือกสรรได้นะครับมีหลายเต็นท์เนาะแบบนี้ผ้าใบต่างๆนะครับนี่ลองไปเล่นกันดูทุกคน เห็นไหมสวยงามนะครับมีหลากหลายแบบให้เลือกกันอ่ะเราใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปสระว่ายน้ำครับทุกคน ง่ายๆเลยแต่ว่าบ้านเราจะไม่มีที่แล้วเนี่ยหลังบ้านตรงนี้แล้วกัน จะเล็กจะน้อยน้องซิมแล้วก็ลงน้ำได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็วาดเอานะครับไม่ยากไม่ยากวาดเอา แนวยาวอะไรก็ได้ปุ๊บ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแบบมุมแหลมนะครับ มุมปะเป็นมุมแบบนี้แบบนี้ เอาไปตกแต่งหน้าบ้านได้เนี่ยเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ตกแต่งได้ ตกแต่งหน้าโอ้ไม่มีหน้าบ้านแล้ว <laughs> อาจจะเป็นตรงนี้ เห็นปะตกแต่งเอานะครับเหลี่ยมๆแบบนี้ ติดแล้วเหรอโอเคงั้นปล่อยตรงนั้นไป <laughs> โอเคต่อไปจะเป็นอัน ขอบโค้งนะครับขอบโค้งนี่มันใส่ต่อติดตรงนี้ได้เห็นไหมมันก็จะเป็นโค้งแบบนี้ครับทุกคน นี่ หมุนไปแบบนี้ นะครับ สวยไหมพอมันโค้งแล้วมันสวยเลยนะคนต่อไปเป็นไฟใต้น้ำนะครับแล้วก็จะติดนะครับผมเผื่อ มันมืดนะครับตอนเราเล่นใต้น้ำนะครับนี่ก็เป็นไฟใต้น้ำโอ้ยเดี๋ยว นี่ครับไฟใต้น้ำนะครับ นี่เลือกสรรวางก็ได้เลยสามอันสุดท้ายก็จะเป็นบันได นะครับผมในการเล่นสระว่ายน้ำนะครับ จะขึ้นสระว่ายน้ำลงได้ แต่อันนี้มันเป็นที่กระโดดอันนี้กระโดดได้ไหมเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ว่าผมว่าน่าจะได้แหละเดี๋ยวต้องให้น้องซิมลองมาเข้ากระโดดดู อันนี้เป็นสไลเดอร์นะครับ เราต้องวางแบบว่า ให้มันเว้ย ต้นไม้บังอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ นี่แล้วก็หมุนมุมนะครับสไลเดอร์จริงๆสระว่ายน้ำต้องกว้างเท่ากับสไลเดอร์นี้นะผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถให้ซิมมาเล่นสไลเดอร์นี้ได้แบบเพราะว่าสระว่ายน้ำเราเล็กนะครับ ลองตั้งไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ต่อไปเป็นเตาผิงไฟนะครับ เตาผิงไฟก็มาใส่ในบ้านเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้มุมนี้แล้วกัน ทุกคนเลือกสรรได้ตามใจชอบเลยนะครับ เตาผิงไฟ แต่ผมแนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่า จะได้แบบว่าให้ซานตาคลอสเขามี space ในการโหนตัวลงมาในปล่องไฟนะครับ เขาตัวอ้วนวัดซานตาคลอส <laughs> เลือกสรรตามใจชอบนะครับบีมเอานี้แล้วกัน มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน เห็นไหม เลือกสรรตามใจชอบเลยนะฮะเพลินๆนะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปเป็นรั้ว รั้วก็มีให้เลือกสรรมากมายรั้วที่บีมใช้บ่อยๆก็จะเป็นในส่วนของยี่ห้อนี้นะครับ บ้านโมเดิร์นเมื่อก่อนบีมสร้างบ้านโมเดิร์นบ่อย ก็จะเป็นรั้วนี้นะครับ เห็นปะ ถ้าให้เข้ากับตัวบ้านก็เป็นหินเป็นอิฐอะไรอย่างงี้ก็ได้ เห็นไหม สร้างตามใจชอบนะครับ ตรงนี้มันมีให้เลือกเยอะครับทุกคน นะฮะเราไม่สามารถ นะครับ แนะนำได้หมดนะครับ ทุกคนก็ลองไปเลือกสรรกันเองนะ มันวิธีใช้เหมือนกันแหละ แต่ว่าแค่คนละรูปแบบนะครับผมต่อไปสมมุติเราสร้างรั้วแล้ว มันไม่มีประตูรั้วมีประตูรั้วนะครับ เห็นไหมเอาประตูรั้วแทรกเข้าไป เนี่ยครับแทรกไปแบบนี้เห็นไหม อ่ะประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นลิฟต์สมมุติถ้าเกิดเราเบื่อบันได เราไม่อยากเดินขึ้นบ้านแบบใช้บันได เราก็จะใช้ลิฟต์นะครับทุกคน แต่ว่าบ้านหลังนี้เล็กไปนิดนึง ลิฟต์อาจจะวางได้เดี๋ยวลองวางให้ดูนะครับ ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน เราวางชั้น1นะครับทุกคนทุกคนจะเห็นตรงนี้ปะพื้นสีเขียวตัวนี้มันเชื่อมกันกับชั้น2แบบนี้นะครับ เราก็ต้องเอาลิฟต์ มาวางไว้ให้ตรงช่องแบบนี้นะครับ ซิมสามารถเดินขึ้นลิฟต์ได้ น่าจะได้สัก 3-4 ชั้นมั้งครับ ประมาณนั้น นะจ๊ะ โอเคในคลิปนี้ เราก็มาแนะนำการสร้างบ้านในโหมดสร้างนะครับผมว่า EP หน้าเราไปต่อการสร้างแบบโหมดซื้ออะ นะครับ ใน EP หน้าเรามาต่อโหมดซื้อแล้วกันนะครับผมเพราะโหมดซื้อนี่จะเยอะแยะ กว่าโหมดสร้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันใน EP 4 เนาะสำหรับคลิปสอนเล่น The Sims นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เป็นการสร้างบ้านนะครับเพราะอยู่ในโหมดสร้างไง EP หน้าเป็นโหมดซื้อนะครับซื้อของช้อปปิ้งอะไรต่างๆกันนะจ๊ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ request มาเหมือนกันว่าอยากให้สอนนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะทุกคนดูในคลิปแล้วก็น่าจะทำตามกันได้นะจ๊ะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปสอนเล่น The Sims 2 หรือว่าคลิป The Sims 2 ในช่องบีมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปสอนเล่น The Sims EP หน้านะไปต่อกันในโหมดซื้อจ้ะโอเค let's go.